จังหวัดพะเยาครับชมรมไออุ่นรักฮักหน้าฮักพะเยานะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายครับจัดโครงการต้านภัยหนาวเพื่อน้องครั้งที่ 19 นะครับที่โรงเรียนเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับ นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานต้านภัยหนาวเพื่อน้องครั้งที่ 19 จากจุดเริ่มต้นสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาไปยังโรงเรียนบ้านเวียงลอตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาเพื่อมอบเสื้อกันหนาวผ้าห่มอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องกรองน้ำและเงินสมทบทุนอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเวียงลอโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนชมรมและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ชมรมอุ่นไอรักฮักพะเยาพร้อมด้วยองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชน ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอต่างๆ ของจังหวัดพะเยาเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้กำหนดจัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านเวียงลอ มีนักเรียนศึกษาในระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาจำนวน 81 คน ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในด้านการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความห่วงใยจากภาคส่วนต่างๆ ที่มีกับเด็กและเยาวชนของประเทศชาติค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ